ชายแม่นาง โอ้โห อารมณ์ได้แต่เช้าเลย โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ พบกับช่องพลายบุญหลาย จ่อยค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ดูค่ะลูกชายแม่นาง คึกคักแต่เช้าเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศก็ กำลังจะ6 โมงนะคะ กำลังจะ6 โมงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลยค่ะ ดูลูกชายแม่นางค่ะ โอ้โห คึกคักมาก นี่ แม่นางต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าคุณพ่อไม่อยู่ คุณตาไม่อยู่นะคะ ก็เลยให้ลูกชายเราเรียนหนังสือนะคะ เพราะน้องๆอยู่กับแม่นาง ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่า เกินความคาดหมายแม่นางจะช่วยน้องไม่ได้นะคะ ต้องกราบขออภัยพ่อพ่อแม่แม่ FC ไปด้วยแล้วกันนะคะ ไม่ได้เป็นการทารุณกรรมแต่อย่างใดนะคะ ดูค่ะลูกชายแม่นาง โอ้โห อารมณ์ได้แต่เช้าเลย โอ้โห อะไรลูก โอ้ย คึกจังเลย โอ้โอ้ย โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาวะเด้อขวัญเอ้ย เกือบมาหอดแม่นางพุ่นนะขาหลังกับบังพอง เออ ห่าวคักคึกคัก คุณตาลงทุ่งนะคะแต่เช้า แล้วก็คุณพ่อไปตัดอ้อยนะคะ อีพ่อเบิร์ดไปตัดอ้อยค่ะ ลูกชายแม่นาง ลูกชายแม่นางตกมัน โอ้ยเนาะ โอ้ย เมื่อคืน แม่แม่ FC ป้อนผลไม้เยอะครับผม โอ้โห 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 อย่างที่เห็นเลยค่ะ <laughs> ตกมันแล้ว คุณนะคุณนะ อันนี้คือให้น้องเรียนนะคะ น้องไม่สามารถที่จะ เอาโซ่คล้องคอได้นะ แต่ถ้าไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ เขาก็จะเอาโซ่คล้องคอ แต่เนี่ยแม่นางก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะลุกขึ้นได้ไหม เพราะว่า เล่นเยอะ <laughs> เล่นเยอะแล้วกลัวลุกไม่ขึ้น แม่นางเสียวมากเลย อยู่คนเดียวด้วย เฮ้ย โอ้ยขาหลัง โอ้ย โอ้ หาเรื่องกับขาหลัง ประมาณว่าพ่อไม่อยู่ไม่มีใครห้ามผมได้ นี่นี่ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ภาพอาจจะไม่สะอาดหูสะอาดตานะคะ พอดีว่า ยังเช้าอยู่เนาะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ คุณตาก็ไม่อยู่ คุณพ่อก็ไม่อยู่เนาะ แม่นางเข้าไปทำความสะอาดไม่ได้นะคะ โอ้โห ทันแน่ ชายแม่นาง อันนี้สงบหรือยังลูก ฮะ หนูนิ่งแล้วใช่ไหม ถ้าหนูนิ่งแล้วแม่จะไปทำความสะอาด คุณไม่เกรี้ยวกราดแล้วใช่ไหม เราต้องรอดูนะคะ ถ้าน้องเลิกเล่นแล้วอะ เราถึงจะเข้าไปหาได้นะคะ ถ้าเป็นคุณตากับคุณพ่อนี่ก็คือเข้าไปได้เลย แต่ถ้าเป็นแม่นางนี่ต้องรอดูจังหวะ รอดูโอกาสนะคะว่าน้องนิ่งหรือยังเนาะ นี่พระอาทิตย์เริ่มสาดแสงมาแล้ว พระอาทิตย์เริ่มสาดแสงมาแล้วครับ พุ่นนะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ถ้าเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่แบบว่าขาหลังนี่ ไม่อยากจะคิดเลย <laughs> ขาหลังมาปุ๊บนี่หลบไม่ทันนี่ มีกิ้งนะคะเนี่ย <laughs> นั่นนะแสดงว่าลูกชายเรา โอเคแล้ว เลิกตกมันแล้ว เดี๋ยวแม่นางจะได้ไปทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวแม่ๆช่วยรอลุ้นด้วยแล้วกันว่า ไปทำความสะอาดแล้วจะเป็นยังไง แม่นางจะตั้งกล้องไว้เนาะ เขาจะให้ทำความสะอาดแบบดีๆ หรือว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวแม่นางจะตั้งกล้องไว้นะคะ แล้วก็จะไป โอ๊ย เอาแล้ว <laughs> แม่นางจะไปทำความสะอาดนะคะ มาแล้วจ้ะ สายเสกหนึ่งช็อต
ก่อนจะทำความสะอาดนะคะ เราก็จะต้องมีของกินให้ลูกชายนะคะ เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจเนาะ แม่นางถึงจะทำความสะอาดได้นะคะ ขนาดมีของกินล่อนะเห็นไหมคะ ยังไม่วายนะคะ เอามือมาจับแม่นาง โอ้โห นี่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มอ่อยแม่นางแล้ว เริ่มจะนั่งแล้วนะคะ จะทำให้แม่นางตายใจนะคะ มาหาหนูเถอะ มาอยู่กับหนูหน่อย โอ้โห นี่โชว์ค่ะ โชว์ โชว์นั่งแบบเท่ๆ จะให้แม่นางเข้าไปหานะคะ สุดยอดเลย ในระหว่างที่แม่นางทำความสะอาดนะคะ เขาก็จะหาจังหวะนะคะ มาจับไม้จับมือแม่นางอยู่เรื่อยๆนะคะ ลูกชายแม่นาง อยากให้เล่นด้วยนะคะ มาเถอะครับแม่ครับ อะไรเงี้ย อุ้ย หันตามแล้วค่ะ หันตามแล้ว โอ้โห โอ้โห โมโห โมโห แม่นางไม่เล่นด้วย อ่ะ นั่ง นั่ง นั่งอ่อยอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห โชว์ความหล่อค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่นางกำลังจะอ้อม ไปทำความสะอาดข้างหลังนะคะ คอยดูลูกชายนะคะ ถอยแล้วค่ะ ถอยแล้ว ถอยแล้ว นี่ นี่ จะเตะค่ะ จะเตะ เตะไม่ถึง เอาหางเหวี่ยงก่อน โอ้โห รักแม่นางเหลือเกินนะ พอจะเตะแม่นางเสร็จนะคะ มีจะหอมนะคะ มีมาปะเหลาะแม่นางน่ะ มาหอม ดูสิคะ ความเจ้าเล่ห์ของลูกชาย ประมาณว่าผมไม่ได้ตั้งใจครับ ดูค่ะ มีนางอ้อนนะคะ นางอ้อนแม่นางด้วย มาเล่นกับผมเถอะค่ะแม่ครับ แม่ไม่ต้องทำความสะอาดหรอกครับแม่ เล่นกับผมดีกว่าครับ นี่เห็นไหมครับ มีมานั่งนะคะ โอ้โห โอ้โห มียกขา ยกขาโชว์ โอ้โห อุ้ย ดูเขาเล่นค่ะ เขาเรียกร้องความสนใจจากแม่นางนะคะ มียื่นหญ้าให้นะคะ มียื่นหญ้าให้แม่นางด้วยนะ อยากให้แม่นางเล่นกับเขานะคะ โอ้โห อ้อนสุดฤทธิ์เลยค่ะ อ้อนเต็มที่มาก แม่นางก็ได้โอกาสนะคะ ขณะที่เขานอนเล่นเราก็ไปกวาดข้างหลังนะคะ พยายามกวาดให้เร็วที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่วายค่ะ เกือบไม่ทัน <laughs> เกือบไม่ทัน ดีนะคะแม่ๆค่ะ ที่เขาเอาหางออกก่อนนะ ถ้าเขาเอาขาหลังออกก่อนนี่แม่นาง โอ้ย ไม่อยากจะคิดเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็รอโอกาสนะคะ ที่เขาเผลอๆ ใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูค่ะ ดูเขาทำ ชอบเอาหญ้ามาเคาะที่ขา เหมือนเป็นการขู่แม่นางเล็กๆหรือเปล่า ถ้าไม่มาเล่นกับผมนี่โดนขาหลังแน่ๆ โอ้ย แม่นางไม่ละความพยายามนะคะ ก็ดู <laughs> อุตส่าห์แบบแอบๆนะ เนี่ยไม่ยอมจะให้เล่นด้วยอย่างเดียวค่ะ นั่งแล้ว นอนก็แล้วค่ะ จะให้แม่นางเล่นด้วย แม่นางก็ต้องรีบค่ะ เนี่ยเขาลุกเร็วมากเลยนะคะ เก็บไม่ได้ค่ะ เก็บไม่เสร็จ ยกเลิกค่ะแม่ๆค่ะ มาเก็บข้างหน้าแทน โอ้ยเหนื่อยใจค่ะ ทำความสะอาดแต่ละทีนี่ปาดเหงื่อเลยนะคะแม่ๆค่ะ ดูตามแม่นาง ไม่ยอม ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมครับ จะให้เล่นอย่างเดียวเลย ดูค่ะ ไปเก็บถุงมาแล้ว โอ้ย อันนี้ยอมให้แม่นางเอาออกง่ายๆนะคะ ไม่งอแงนะคะ ดู อ้อนแม่นาง อ้อนแม่นาง นอนทับขยะไว้ค่ะ ไม่ให้แม่นางกวาด เรียกร้องความสนใจสุดฤทธิ์ค่ะ โอ้ย นักเลงขี้ดื้อน้อยของแม่นางค่ะ ดูสิคะ โอ้โห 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 ให้ลุกไม่ยอมลุกนะคะ ถอยหลังมาแล้ว ถอยหลังมาแล้ว อุ้ย ระยะไม่ถึงค่ะ ระยะไม่ถึง ถ้าถึงนี่สงสัยแม่นางนี่หงายหลังแน่นอนนะคะ ดูทำ ดูทำ โอ้โห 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 ดูนะ นะ เชิญชวนแม่ครับมาเล่นกับผมนะครับ <laughs> โอ้ย ลูกชายแม่นางค่ะ ทำความสะอาดทีไรนะคะ ปาดเหงื่อทุกทีนะคะแม่ๆค่ะ ดูค่ะ ดูทำ ความไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมให้แม่นางทำความสะอาดนะคะ จะให้เล่นกับเขานะ ก็ ทุกครั้งนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าทำได้แค่ไหนก็เอานะคะ ดูค่ะ ยกแข้งยกขา โอ้ย เต็มที่มากเลย เดี๋ยวเราก็จะโยนหญ้าให้ลูกชายนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะแม่ๆค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วค่ะแม่ๆค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก็ปาดเหงื่อแล้วนะคะแม่ๆค่ะ ก็เป็นการทำความสะอาดนะคะ ที่ทุลักทุเลพอสมควรนะคะแม่ๆค่ะ ก็วันนี้ทำความสะอาดของเรานะคะ ก็ถือว่า <laughs> ทำ
ไม่สำเร็จนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> เหลือฝั่งนู้นค่ะ เหลือฝั่งทางนู้นที่แม่นางเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่า มันอยู่ใกล้ อะไรระยะขาหลังของลูกชายนะคะ ก็อยากจะบอกว่า <laughs> เหงื่อแตกพลั่กค่ะ แม่นางได้ออกมาแค่นี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาเข้าสวนหญ้าเรานะคะ เดี๋ยวเราเอาเข้าสวนหญ้าตรงนี้สวนหญ้าตรงนี้ตัดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปค่ะว่า อีพ่อ จะ พาไปตัดสวนไหนนะคะ แต่สวนใกล้บ้านหมดแล้ว โอ้ยเหงื่อแตกเลยค่ะแม่แม่คะ เผื่อจะเขาเรียก เผื่อจะทำได้ครึ่งหนึ่งนี่ก็แบบ สาหัสกันค่ะ หลบขาหลังหลบอะไร โอ้โห หลอกล่อทุกอย่างนะคะ มีการนั่งแบบให้แม่นางตายใจนะคะ ให้แม่นางเข้าไปเล่นด้วยเข้าไปหานะคะ เสียใจนะคะลูกขา สำนีแม่กับพอแห้งแล้วลูก แม่นมาหน่อยครับ หน่อยจ๋า อุ้ย ก็ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ ลูกชายเราน้องบุญหลายจ่อยเราก็คุณแม่จันทิพย์ด้วยนะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะโอ้โหสวัสดีครับด้วย เก่งที่สุดเลย ขอบคุณครับ